Oh no ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง Guys ผมได้ไปเจอเกมเกมหนึ่งที่จะเป็นเกมทดสอบว่า ตัวคุณใช่คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณเป็นที่รักของคนที่อยู่ในเกมนี้หรือเปล่า มีใครอยากจะกอดคุณบ้างไหม กับเกมที่มีชื่อว่า Hug or Pass เกมอยากกอดหรือปล่อยผ่านนี่จะเป็นการทดสอบนะครับว่าเอ่อมีใครนั้นต้องการคุณในสังคมบ้างหรือเปล่า
Nope.
ถ้าคำตอบคือไม่ ไม่มีใครอยากกอดมึงเลย ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันนะครับ กูถามจริงเถอะ มันจะมีใครอยากจะโอบกอดกูในสภาพนี้ <laughs> หน้าตาลบสองแต่ความมั่นใจกูบวกสิบไอ้หนุ่มน้อย
Nice.
ดูดูดูนี่อะไรเนี่ย คือแบบจะต้องต่อคิวกันกอดอย่างนั้นเหรอ ว้าว เธอจะรับรักเบคอนหรือเปล่าคุณผู้ชม ทำไมเรียกนานด้วย ทำไมมันโหดร้ายจังวะ แล้วอย่างนี้มันจะมีใครอยากกอดกูวะเนี่ย no ผมไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม คนที่ผ่านส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นคนที่แบบแต่งตัวแบบแนว e-boy ส่วนฉันแต่งตัวแบบแนวอะไร e ฮา ว้าว yes yes อ๋อนี่อะไรเนี่ย ปาริตา เฮ้ย แต่คนคนนี้เขาแบบกอดง่ายอยู่นะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป เขาให้ความอบอุ่นกับทุกคนเลยคุณผู้ชม แต่มันจะน่าขำแบบมากๆเลยนะ ถ้าแบบว่าเขากอดทุกคนยกเว้นกู เฮ้ยกอดหมดเลยเฮ้ยกอดผมบ้างสิ กอดผมบ้าง อ๋อ สุดยอดไปเลย ขอบคุณครับ ผมจะจำเธอไว้ปาริตา ผมไม่รู้ว่าเออสิ่งที่เธอให้มานั้นเขาน่าจะจริงใจหรือเปล่าหรือว่าเธอแม่งยัดพวกเราทั้งหมดเอาไว้นี่เป็น friend zone Yeah bro ผมรู้ตัวดีนะครับว่าหน้าตาผมอาจจะสู้ใครไม่ได้ แต่อย่างน้อยๆ ออร่าเราต้องมีเว้ย นี่กูสุ่มออร่าก่อนเลย Lucky Spin นี่อย่างน้อยๆกูยังมีออร่าสาวๆต้องชอบกู bro bro basic what what do you mean oh my god this so bad เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูซื้อ starter pack ซื้อ starter pack เติมเงินเพื่อให้คนเห็นใจ มึงเจอกูโอ้ยโอ้ยนี่เงินมาแล้วแล้วผมนั้นก็ได้ big hug นะครับ ถึง ยี่สิบห้า big hug กอดแบบครั้งใหญ่แล้วเนี่ย เจ้าหมอนี่ไม่ผ่านอยู่คนเดียว เฮ้ยนายต้องพิจารณาตัวเองนะเพื่อนนายดูดูนายดูผีกองกอยอยู่ตรงนั้นเขายังผ่านเลยผมขอเป็นคนกอดบ้างได้ไหมอะ เฮ้ยผมขอเป็นคนกอดบ้างเถอะเอาจริงๆนะครับผมจะกอดทุกคนเลยเว้ยนะเพราะว่ารู้ไหมเพราะผมใจดีเราเล่นผมกอดทุกคนยกเว้นผู้ชายเฮ้ยนี่กูมีออร่านี่ออร่าเลย ไหนคนแรก มาเลย โอ้ยนี่ผมกอดใครวะเนี่ย กอดเลย yes นี่ผมกอดน้องตุ๊กตาเหรอวะเนี่ยอ่าผมกอดผมกอดผมกอดหมดคุณผู้ชมครับ ผมนั้นใจดีคนนี้ big hug กอดแบบใหญ่ๆเลยเอาไปเลยเออ
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
โอเคกอด <laughs> กอดก็ได้มันจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงที่เราแบบกอดผู้ชายนะเพื่อน big hug จัดไปเลยไม่ใช่นะคุณผู้ชมครับผมกำลังปั๊มเงินอยู่คนต่อไปอ่ะ hug ธรรมดา hug ธรรมดาคุณผู้ชมเขาพูดอะไรวะเนี่ย please เดี๋ยวกูเอ่อ big hug ไปเลย เพราะว่าเขานั้นใส่เสื้อเหมือนกับผมออนเอ่อ โอเคต่อให้นายเป็นผีกองกอยเราก็จะกอดนายเหมือนเดิมเพื่อนผมบอกแล้วผมเป็นคนดีคุณผู้ชมแต่ว่าผมจะให้ big hug กับเฉพาะสาวๆเท่านั้นถ้าเกิดเป็นหนุ่มๆปุ๊บเอากอดธรรมดาก็พอเห็นไหมผมมันเป็นคนดี yes yeah ยินดีด้วยนะยินดีด้วย โอ้โหปิงปองเดี๋ยวชื่อ ชื่อเขาเป็นผู้หญิงไหมอะ จะกอดดีไหม yes กอดเลยกอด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 ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเกมนี้มันมีการ troll ด้วยเหรอวะผมสามารถ troll คน สามารถทำให้เขาลื่นกล้วยด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่มันทำให้แบบคนอื่นเขาขายหน้าเกินไป อืมโอ้กอดหมดทุกคนเลยแบร แบร โอเคกอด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 ปุ๊บแล้วกูได้เงินไงเพราะฉะนั้นผมโอเค โอ้ my god มันมีสองคนอะ ร้องไห้เลย Oh no guys โอ้ผมสามารถแต่งตัวได้ Skibidi คุณคิดว่าสาวๆจะชอบกูพูด Skibidi คำนี้เปล่า try on โอ้แม่งยังกากเลยสาวๆชอบ anime face
หวี
โอ้ เออ โอเคคุณผู้ชมผมไปหาเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ที่แล้วนั้นผมใจดีกับพวกเขาเกินไปว่ะ อย่างนี้เขาแบบไล่กอดทุกคนจริงป่ะ นี่แหละเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับจะเป็นการคัดคนอย่างดีผมอยากจะรู้ว่าคนที่อยู่ข้างหน้าผมนั้นเขาจะโดนปฏิเสธว่า ล่วงเลยนะนั่นน่ะตะเกียโอ้ ผ่านได้ไงวะ อืมอ๋อขอบคุณครับทุงทุงทุงสวัสดีเฮ้ยทำไปเล่นไปผมบอกแล้วคุณไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องแบบแต่งตัวเป็น TikTok e-boy คุณก็สามารถได้รับกอดอันบริสุทธิ์นั้นได้เอาจริงๆมันเป็นเกมที่แม่งไม่มีอะไรเลยนะผมพูดจริงแต่ทำไมมัน entertain จังวะเฮ้ยแป๊บนึงผมสามารถซื้อท่าสุดเร้าใจท่าเต้นยั่วสาวแป๊บนึง อันไหนเป็นท่าเต้นยั่วสาวนี่มึงเจอกูเป็นไงเนี่ยสาวต้องชอบแน่เลย Look at this guy อืมท่าเต้นยั่วสาวหนุ่มน้อยอ่าคนต่อไปเป็นสาวเบคอนนะครับ โอ้เฮมนะกูว่าเจ้าหมอนี่แหละมึงโดนแบบปฏิเสธแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมแม้แต่สัตว์เอ่อและคูณยังโดนกอดมึงนี่เรียบร้อย gg gg เนี่ย what the <laughs> เฮ้ยทำไมเจ้าหมอนี่ยังผ่านไม่ได้วะ ถ้าเกิดเจ้าหมอนั่นผ่านได้นะครับผมก็ต้องผ่านได้ป่าเขาเสียขนาดนั้นน่ะ อืมแบบนี้ต้องเต้นโชว์ว้าว ว้าวขอบคุณครับว้าวว้าวเอ้าแล้วทำไมผู้หญิงคนนั้นโดนปัดตกวะหรือว่าอ๋อเป็นหญิงหญิงไงนะครับดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบแล้วแล้วคือเจ้าหมอนั่นผ่านไปได้ยังไงเฮ้ยมาเลย คนแรกคุณทุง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 สหัวระรับ big hug เลยวู้ฮู้จัดไปจัดไป hug หมดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ไม่ไม่เพื่อนเราขอโทษเราขอโทษมันไม่ใช่มัน มันไม่ใช่จริงๆ yes กอดหมดเลยกอดหมดเลยนะครับโดยเฉพาะสาวๆสาวๆผมกอดหมดคุณผู้ชมครับไม่มีสองมาตรฐานนะครับเอา big hug เอาละอันนี้กอดธรรมดา เออเน้นนะ คนนี้ก็กอดธรรมดาแล้วกันนะ
กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็น
คุณผู้ชมกูว่ากูรู้กูแม่งรู้สึกแย่ว่ะ
กูแค้นมึงกูบอกเลย
No look at this พ่อหนุ่มรูปงามคุณผู้ชมสักวันหนึ่งผมจะต้องเป็นแบบเขาให้ได้ โอ้ โอ้มาแล้ว นี่แหละ นี่จะเป็นการทดสอบความเท่ของพ่อหนุ่มรูปงามคุณผู้ชม Look at this กอดไหม
Nope. Dead.
No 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 คนนี้เออผมว่าผมกอดเธออยู่นะใช่ใช่ใช่กอดมากอดกลับไม่โกง โอ้ no คุณผู้ชม เอาว่าพ่อหนุ่มรูปงามกู มาแล้ว <laughs> อ้าวอ้าวแม่งโคตรเถื่อนโคตรเถื่อนจะ dislike หมดเลยไหม <laughs> You are cool. Oh Oh my god. Please hug me now. แม่งแบบจัด rampage Please Please oh my god.
ไปเกิดใหม่ไป
โอ้แม่งโอ้เขามาเพื่อแก้แค้นคนในสังคม คือแบบสุดยอดจริงๆกูแม่งแบบโอ้ amazing มาก เรียบร้อยคุณผู้ชมครับโดน rampage โดน dislike โอ้
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，
เออโอ้เออ
在香港这座城市的。
โอ้โอ้เออ ผ่านไหมวะ เฮ้ยโอ้ yes yes bro what the hell โอ้แย่ละ ผมว่าคุณผู้หญิงคนนี้ยาก เพราะว่าตะกี้เธอเพิ่งแม่งแบบให้แอดใครไปก็ไม่รู้ดูดิคิดนานมาก no อืม โอ้ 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 my god อย่างนี้ผมต้องแบบกดโทรเธอโดยด่วนโดยที่ให้เธอนั้นระเบิดตายไปเลยได้ไหมวะ โอ้โอเคผมต้องให้เธอระเบิดเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมครับเธอต้องระเบิดเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยระเบิดซะอืม ทำไมไม่ระเบิด no โอ้กูว่าแย่แล้วคุณผู้ชมดูเจ้าตัวน้อยมิเกลว้าวกอดมิเกล แต่คนอื่นไม่กอดเลย dude เธอไม่ระเบิด โอ้ กูว่ากูโดนว่ะคุณผู้ชมกูว่ากูโดนแน่นอนแบบนี้เอาละในเมื่ออันนั้นมันไม่ได้ผลอืมต้องเต้นโชยหนุ่มน้อย เยอะแกทำให้ฉันเสียใจ แล้วแกจะได้เห็นดี ว่าคนที่โดนทอดทิ้งนั้นเป็นยังไง มันจบแล้ว ไหน ใครคนไหน ที่เคยปฏิเสธฉันฉันจำแกได้เฮ้ยยายนี่ก็ด้วยผมจำได้
แกไม่รอดแน่
ยายนี่มันเคยปฏิเสธผมเนี่ยลงไปเดี๋ยวนี้เนี่ย คิดก่อนน้องคิด คิดคิด no อันนี้กอดเลยที่เหลือผมกอดหมดอะนะครับที่เหลือผมกอดหมดเลยถ้าใครคนไหนน่ารัก big hug คนนี้มันไงโอ้ no big hug เลย big hug เลยเป็นไงอีชาเด้อีชาเด้หนุ่มน้อย big hug เลย บอกเลยนะใครคนไหนที่ได้ big hug เนี่ย เธอจะได้เงินมากถึงหกสิบบาทเชียวโอ้โอ้โอ้ไม่ต้องมาเหงื่อตกเดี๋ยวกูจะกด pass เดี๋ยวนี้เลยนะกูกด pass ตัวนี้เป็นไงนี่เป็นการเพิ่มความอิจฉาระดับสูงสุดความแค้นระดับสูง <laughs> เอาอีกรอบไหมคุณผู้ชมเอาอีกรอบไหม ปฏิเสธเขาแบบซ้ำๆแกจะต้องเจอฉันปฏิเสธแบบซ้ำๆกลับคืนมาแล้วมาใหม่มึงมาใหม่ โอ้ no big hug no ว้าว big hug เลย big hug ว้าว อะไรนะคุณผู้หญิงคนนี้ โอ้ว้าวคนนี้ผมจำได้ดีจำได้ดีเลยจำได้ดี no no oh no big hug ทุกคนเลยอ่ายายนี่กูจำได้ยายนี่กูจำได้ แบบแค้นฝังหุ่นคุณผู้ชมแค้นฝังหุ่นลงนรกซะ yes เป็นไงโดนกูแก้แค้นโดนกูแก้แค้นเรียบร้อยจู่ๆเกมนี้กลายเป็นพล็อตละครแก้แค้นไปซะอย่างนั้น สภาพนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องเลียนแบบ อารมณ์เหมือนกับคนโดนปฏิเสธรักลงไล่บูลลี่คนอื่น no this is so น่าสมเพช guys ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ แล้วช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้วยว่าคุณนั้นมีคนรักมากกว่า หรือว่ามีคนเกลียดมากกว่า